เลือดอะไรวะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ Ghost Hunter ใช่ไหมครับผม
สัญญาณไม่ค่อยชัดเลยค่ะ ที่นี่ Hose Hunter มีอะไรช่วยคะ
อ๋อตอนนี้เดือดร้อนหนักมากเลยครับ รีบส่งทีมงานมาหาผมด่วนเลยได้ไหมครับพี่
ค่ะ งั้นขอที่อยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งทีมไปค่ะ
สี่แปดแปดเก้าเก้า
พวกคุณพร้อมไหม
พร้อมครับ
เริ่มภารกิจได้
ครับ
สวัสดีครับ Ghost Hunter ใช่ไหมครับผม
สวัสดีค่ะ
แม่มาพอดีเลย คนไหนหมอผีครับ
ผมเองครับหมอผีครับ ไม่ทราบว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับ
เมื่อสามเดือนก่อนเนี่ยมีพนักงานปิดฝาขวดเนี่ยผูกคอตายในโรงงานครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเกิดเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นมากมายเลย ระบบโรงงานที่ว่าปิดอยู่เนี่ยพนักงานน่ะออกไปหมดแล้วแต่สัญญาณเตือนน่ะกลับดังจับว่าคนอยู่ในนั้นน่ะ ใช่ และมีพนักงานคนหนึ่ง เอาของเซ่นไหว้เนี่ยไปไหว้ตรงที่พนักงานคนนั้นน่ะผูกคอตายหันมาอีกทีนึง ของที่เซ่นไหว้น่ะหายไปอย่างกับผีเนี่ยไปกินจริงๆเลย
เฮ้ยหลอกกันขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
เฮ้ยไม่พอล่าสุดผู้จัดการโดนผีเล่นงานเลือดโชกเต็มไปทั้งหน้า เลือดอะไรวะเนี่ย แล้วตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลป่านนี้ไม่รู้ตายแล้วหรือยังพูดแล้วผมก็ขนลุก โอ้ย ตรงนี้แหละครับที่พนักงานเอาของเซ่นไหว้มาเซ่นผี และบางทีนะของเซ่นไหว้เนี่ยมันหายไปกับตาเหมือนกับว่าผีเอาไปกินจริงๆ
ไอ้เครื่องเซ่นตรงนั้นแด้
เฮ้ย ผมบอกแล้วไงมันหายไปแล้ว
พี่หลุยพี่หลุย
โอ้ย
อะไรของพี่เนี่ย
คือมันหิวพอดีอะแล้วยังไม่กินอะไรเลยอะ
เฮ้ย ตรงนี้แหละครับ จุดเกิดเหตุของผู้จัดการอะ
ผมขออนุญาตใช้แอปตรวจหาอะไรแถวนี้ก่อนนะพี่ นี่เลย แอปตรวจผีของผม นี่ไง บอกคุณแล้ว มีผี เฮ้ย ตรงเนี้ยมันบอกจริงพี่
เฮ้ยผีก็อยู่ส่วนผีคนก็อยู่ส่วนคนเถอะนะครับอย่าทำอะไรผมเลยนะครับผมกลัวแล้ว
ผีเผลออะไร นี่คน
อุ้ย
ไม่ใช่ผี ไม่เชื่อลองจับดูสิ
เฮ้ย
นี่
คน
ผมยังไม่ตาย
คนจริงด้วยอ่ะ นี่ไม่ใช่เลือดครับ อันนี้มันเป็นซอสมะเขือเทศ
ก็ใช่นะสิเมื่อวานเนี่ยตอนผมเดินตรวจดูโรงงานน่ะไม่ทันมองพื้น เหยียบซอสแล้วก็ลื่นล้มลงไปลุกแทบไม่ขึ้นเลยพอดีไอ้ชาติเดินผ่านมาแทนที่จะช่วยผลักผมล้มลงหัวฟาดพื้นจากนั้นก็วูบไปเลย
อ่าผมรู้สาเหตุแล้วครับ นี่ครับผมเห็นว่ามีรูรั่วระหว่างสายยางข้อต่ออยู่นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ซอสเนี่ยมันเลยไหลมานองที่พื้นแบบนี้ครับ
จะรั่วได้ยังไงสายยางของเราอ่ะเพิ่งเปลี่ยนไม่นานแล้วโรงงานของเราอ่ะใช้สายยางโตยกเชียวนะ
สายยางเส้นเนี้ย ไม่ใช่สายยางของโตยกนะครับเป็นเพียงสายยางที่ดูเหมือนสายยางของโตยกเท่านั้นเองครับ
และที่สัญญาณมันดังขึ้นมาเอามันดังเพราะอะไร
เรื่องนั้นเนี่ยผมก็มีคำตอบให้ครับ ที่สัญญาณมันดังทั้งๆที่ไม่มีคนอยู่เนี่ย มันก็เป็นเพราะว่าเจ้าตัวนี้ต่างหาก
แมว
คุณจำได้ไหมครับว่าตอนที่ผมขอไปเข้าห้องน้ำอ่ะ เออโทษนะครับ
ครับ
ห้องน้ำไปทางไหนอะครับ
เดินตรงไปทางนี้เลยครับผม
ผมสังเกตเห็นมุ้งลวดที่มันเป็นรูแล้วก็มีขนแมวติดอยู่รอบๆผมก็เลยเดาได้ว่าน่าจะมีแมวแอบเข้ามาแล้วผมก็ได้ยินเสียงเลยเดินตามไปดูแล้วก็เจอมันจริงๆด้วยมันเป็นสาเหตุที่สัญญาณมันดังทั้งๆที่ไม่มีคนอยู่ไงครับ
อ่ะแล้วของเส้นไหว้อ่ะ ของเส้นไหว้มันหายไปได้ยังไง
นั่นก็เป็นเพราะว่าเจ้าแมวเนี่ยที่มันแอบเข้ามาเพราะมันหิวแล้วก็อยากจะไปกินของเส้นไหว้นี่ไงครับ
เฮ้ยหลอกกันขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย เอางี้แล้วกันครับ ตรงส่วนเนี้ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสายยางของโตยกให้ทั้งหมดเลยครับผม
ตอนนี้พวกผมก็เปลี่ยนให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหารั่วซึมอีกต่อไปนะครับ
ถ้าปล่อยให้รั่วแบบนี้รู้ไหมคะว่าพี่ต้องสูญเสียไปเท่าไหร่หนึ่งชั่วโมงสองลิตรหนึ่งวันสี่สิบแปดลิตรหนึ่งปีเท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ ลิตร แปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทต่อปีเกือบแสนเลยนะคะเจอแบบนี้หลายโรงงานแล้วค่ะไม่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ท่อแตกบ่อยช่างทำงานบ่อยสูญเสียเรื่องพลังงานเปลี่ยนมาใช้สายยางและข้อต่อโตยกหมดปัญหาเหล่านี้แน่นอนค่ะ
อย่าลืมนะครับสายยางต้องโตยก ส่วนเรื่องผีเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับ ใช้สายยางดีกันผีได้แน่นอนครับ <laughs> งั้นพวกผมไปก่อนนะครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แค่ใช้สายยางไม่ดี เล่นเอาผมเกือบตาย ดีนะมีคนโทรไปเรียกรถฉุกเฉินโรงพยาบาลมารับผมไปรักษาทัน
ว่าแต่ใครเป็นคนเรียกรถพยาบาลให้ผู้จัดการครับโรงงานก็ไม่มีใครอยู่ผมก็ไม่ได้เป็นคนโทร หรือว่า